สวัสดีครับผมธารัชรับดูลายมือพารหัสพันธุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศี พิจิก ในเดือนสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับผม ก็เริ่มเปิดไพ่เลยนะครับ สำหรับไพ่ดวงชะตาประจำตัวของชาวราศีพิจิกนะครับผมและไพ่อดีตที่ผ่านมาได้ด้วย ก็ได้ไพ่ใบนี้นะครับผม ได้ไพ่ แปดไม้เท้าครับผม ก็ไพ่แปดไม้เท้าหมายถึงอะไรไพ่แปดไม้เท้าเนี่ย ถ้าบ่งบอกถึงดวงเนี่ย ชะตาประจำตัวเนี่ยชาวราศีพิจิกจะเป็นชาวราศีที่ เคยบอกในคลิปที่แล้วว่าต้องรับผิดชอบมีงานเข้ามาเยอะนะครับผมยังไงชาวราศีพิจิกต้องมีสิ่งที่ให้กระทำหรือมีงานเข้ามาในชีวิตหรือมีงานที่ต้องรับผิดชอบมี ภาระที่ต้องรับผิดชอบอยู่แล้วหรือบางคนอาจจะเป็นผู้นำเป็นหัวหน้าเป็น เขาเรียกว่ามีหน้าที่บางคนอาจจะมีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบอย่างเช่นบางคนเป็น ต้องรับผิดชอบลูกน้องในบริษัท บางคนอาจจะ รับผิดชอบพ่อแม่พี่น้องในครอบครัวเป็นบางคนอาจจะเป็น single mom บางคนอาจจะเป็นใครก็ตามที่จะต้องมีภาระที่ต้องเลี้ยงดูหรือรับผิดชอบใครสักคน อาจแต่ผมพูดเลยนะว่าไม่ใช่แค่ใครสักคนหรอกยังไงก็ต้องมีภาระที่ต้องรับผิดชอบอะไรบางอย่างหรือเกิดมาเพื่อทำอะไรบางอย่างหรือเป็นหัวหน้าใครหรือต้องมีอะไรที่ต้องมาช่วยเหลือหรือทำอะไรบางอย่างเพื่อที่ทำให้สิ่งนั้นมันขับเคลื่อนต่อไปได้องค์กรหรือว่าองค์กรในครอบครัวก็ได้องค์กรในบริษัทก็ได้หรือองค์กรระดับโลก นะครับผมสำหรับชาวราศีพิจิก นะครับบางคนอาจจะเป็นระดับประเทศชาติระดับโลกอะไรอย่างนี้ที่ผมว่าเพราะฉะนั้นถามว่าชาวราศีพิจิกตั้งแต่ เริ่มจำความได้ยันมีชีวิตแบบว่าใช้คำนี้ก็แล้วกันนะเกษียณ ยังไงชีวิตเขาจะมีงานเข้ามาแบบไม่หยุดมือ จนกว่าเขาจะปลดระวางไปเองถามว่าปลดระวางเป็นอย่างไรผมพูดอย่างนี้เลยนะเพราะว่าใบไพ่ไพ่ใบนี้สามใบที่ผมจับได้วันนี้มันค่อนข้างพิเศษเพราะมันสามารถที่จะทำนายได้ถึงแต่ผมจะบอกว่าอนาคตมีการเปลี่ยนแปลงกันได้เพราะว่าถ้าเกิดคุณมาอยู่ที่การกระทำของคุณด้วยนะถ้าเกิดคุณกระทำไปในทางที่ดีหรือกระทำไปในทางที่ไม่ดีหรือดียังไงเนี่ยอนาคตคุณก็มีสิทธิ์เปลี่ยนแปลงแต่ไพ่วันนี้มันตอบสามใบค่อนข้างจะชัดเจนเลยสำหรับชาวราศีพิจิก เพราะฉะนั้นเนี่ยเนี่ยคือแปดไม้เท้าที่มันออกมาวันนี้เนี่ย มันบ่งบอกถึงว่าชาวราศีพิจิกมีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบพอสมควรและจะมีงานเข้ามาอยู่เรื่อยข้อดีก็คืองานที่เข้ามาจะสร้างเงินให้คุณสร้างชื่อเสียงให้คุณแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยไปต่อได้เรื่อยๆมีฐานะมีการเงินมีชื่อเสียงที่ดีมีคนนับหน้าถือตาแล้วก็อย่างหนึ่งอาจจะเหนื่อยหน่อยจากการสู้กับ ลูกน้องหรืออาจจะเหนื่อยหน่อยกับการที่ต้องรบปะ กับ อาจจะเป็นลูกของคุณหรืออาจจะ เป็นคนในครอบครัวคุณพ่อแม่คุณที่คุณต้องรับผิดชอบเลี้ยงดูหรือบางทีก็อาจจะเป็นลูกน้องในบริษัทหรือคนในบังคับบัญชาของคุณ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องสู้ไม่ใช่คำว่าสู้นะคืออาจจะต้องเลี้ยงดูหรือว่าอาจจะต้องดูแลนะครับผมแต่ว่าทางที่ดีเนี่ยคุณจะได้รับ ผลตอบแทนจากตรงนั้นมาจากการเลี้ยงดูด้วยหรือบางคนอาจจะเหนื่อยแต่ว่าผมพูดเลยนะว่ายังไงคุณเนี่ยก็ต้องมีหน้าที่ที่บางคนไม่ใช่เลี้ยงดูครอบครัวอย่างเดียวแต่บางคนเนี่ยมีงานอย่างอื่นที่ต้อง ควบคุมดูแลด้วยคุณไม่เสียอย่างเดียวหรอกเพราะว่าคุณเป็นหัวหน้าคุณเป็นครอบเป็นผู้นำยังไงการเงินก็ต้องไหลมาที่คุณแต่บางทีคุณอาจจะมีเงินส่วนหนึ่งเนี่ยต้องเสียไปกับอะไรที่ต้องสิ้นเปลืองบางอย่างที่คุณต้องจ่ายให้กับดูแลสิ่งนั้นหรือต้องดูแลเมนเทนสิ่งนั้นไปนะครับผม เพราะฉะนั้นถามว่าเงินมาความรักมาและความรักของชาวราศีพิจิกเป็นความรักที่เข้ามาแบบกระทันหันซะส่วนใหญ่ชาวราศีพิจิกเป็นชาวราศีที่เก่งครับเพราะฉะนั้นถามว่าส่วนใหญ่คู่จะเข้ามาเยอะ นะครับผมไม่ใช่คู่แบบแบบยังไงนะคือคู่ที่หมายปองหมายปองหมายถึงว่าคนเราส่วนใหญ่ที่หมายปองชาวราศีพิจิกก็เยอะอย่างเช่นถ้าเป็นผู้ชายผู้หญิงส่วนใหญ่ก็จะเล็งชาวราศีพิจิกที่เป็นผู้ชายว่าเฮ้ย ทั้งรวยทั้งหล่อทั้งมีเสน่ห์ทั้งเก่งอะไรอย่างเงี้ยจะหมายปองแต่เราไม่รู้ตัวหรอกแต่ถ้าเป็นผู้หญิงอันนี้หมายถึงหนุ่มสาวนะคือถ้าเป็นชาวราศีพิจิกที่เป็นผู้หญิงก็จะมีผู้ชายแต่ผู้ชายเนี่ยส่วนใหญ่แล้วผู้หญิงที่เก่งเนี่ยมักจะมีผู้ชายที่ ส่วนมากมักจะต้องการ เขาเรียกว่ามักจะไม่ส่งเสริมผู้หญิงที่เก่งในเรื่องคู่เพราะฉะนั้นผู้ชายที่มา คุณผู้หญิงที่เก่งเนี่ยก็แนะนำว่าบางครั้งเนี่ยก็อาจจะต้อง ไว้ตัวเองไว้หน่อยหนึ่งพยายามอย่าไปอันนี้ผมแนะนำบางอย่างนะว่าถ้าเกิดคุณรู้ตัวว่าตัวเองเก่งเนี่ยบางทีก็อาจจะ เขาเรียกว่า ให้พยายามที่จะ บางทีเลือกหน่อยก็ดีสำหรับคู่บางอย่างคู่บางคนเพราะบางทีการที่เลือกคู่มาเนี่ย ทำไมผมถึงพูดอย่างนี้เพราะว่าคู่บางครั้งเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณไม่มีสิทธิ์เลือกเลยนะสำหรับดวงชะตาเพราะบางทีการเลือกคู่เนี่ยมันมีส่งผลต่อชีวิตในอนาคตของคุณ ต่อไปเรื่อยๆจนมหาศาลเลยนะเพราะว่าถ้าคู่บางครั้งเนี่ย เพราะส่วนใหญ่ผมพูดตามตรงเลยก็ได้ว่าคู่ของชาวราศีพิจิกส่วนใหญ่แล้วเนี่ย มักจะเป็นคู่ที่ มักจะ แอบอิงผลประโยชน์หรือว่าต้องคุณต้องคอยเลี้ยงดูเขาสำหรับชาวราศีพิจิกที่แต่มันก็ไม่ใช่ว่าจะไม่มีสิทธิ์ได้คู่ที่มีความสามารถเพราะฉะนั้นถึงบอกว่าเลือกหน่อย เอาคู่ที่ไปกับคุณได้หรือถ้าเกิดสมมติว่าคู่คนนั้นเขาไม่ได้ส่งเสริมตัวคุณก็เป็นคู่ที่โอเคกับคุณได้เป็นคู่ที่คุยกันรู้เรื่องครับผมแต่ยังไงงานของคุณต้องเยอะตาม แล้วไพ่ใบปัจจุบัน ไพ่ใบปัจจุบันนี้ได้ไพ่นี้ครับ King of Wands King of Wands คือผมจะบอกว่าคุณมีพรสวรรค์ที่จะเป็นผู้นำอย่างแรกเลยนะยังไงคุณต้องรับหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบรับหน้าที่ที่ต้องทำ และอย่างหนึ่งคือคุณน่ะชาวราศีพิจิกคุณเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ที่ดีเป็นคนที่เป็นคนที่สามารถทำเรื่องยากๆไอ้คนที่ทำเรื่อง ยากๆให้กลายเป็นเรื่องง่ายๆได้นะครับผมเพราะฉะนั้นไม่ว่าเรื่องหรืออุปสรรคอะไรจะมามันยากเย็นเพียงใดคุณก็ทำให้เป็นเรื่องง่ายได้เพราะผู้ ที่เป็น King of Wands ใบนี้เนี่ยเป็นคนที่สามารถเปลี่ยนอะไรต่างๆนานาจากยากๆให้เป็นง่ายๆได้หมด เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่าเขาเป็นผู้นำเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือจะเป็นผู้ชายหรือเขาสามารถ ที่จะสามารถแบบว่ามีภาวะของความเป็นผู้นำไพ่ใบแรกเป็นไพ่ของการงานที่แปดไม้เท้านี่เป็นไพ่ของการงานไม่ว่างานมาแบบรูปแบบไหนมันจะมาแบบสายฟ้าแลบมีแต่งาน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 เข้ามาแต่คุณก็สามารถแก้ไขมันได้และไพ่ใบที่สองก็เป็นไพ่ตอบโจทย์เลยณปัจจุบันตอนนี้คุณก็ยังเป็นผู้นำคุณต้องมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบอะไรบางอย่างณตอนนี้อยู่เหมือนกันและจะมีเหตุการณ์ให้ตัดสินใจอะไรบางอย่างณตอนนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเซ็นเช็คการเซ็นเอกสารอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเอกสารหรือการลงทุนการคิดริเริ่มอะไรใหม่ๆหรือการคิดทำอะไรบางอย่างหรือโปรเจกต์อะไรบางอย่างหรือการลงทุนการทำอะไรบางอย่างหรือการเซ็นเซ็นเอกสารก็เป็นไปได้อะไรสักอย่างที่เกี่ยวข้องกับเอกสารก็เป็นไปได้หลายอย่างมากแต่ว่ามันก็เกี่ยวข้องกับว่า ใครตัดสินใจก็คือคุณนั่นแหละคุณเป็นคนกุมชะตาทุกอย่างสำหรับหลายๆเรื่องอาจจะมีคนอื่นเข้ามาเอี่ยวด้วยแต่คุณก็ยังต้องเป็นคนที่ต้องออกลุยอยู่ดีนะครับผมสำหรับชาวราศีพิจิก ถามว่าถ้าร่วมหุ้นกัน ถ้าร่วมหุ้นกันเนี่ย สมมติร่วมหุ้นกันสี่ห้าคนก็ได้คุณก็ต้องเป็นคนที่ต้อง เข้ามามีส่วนร่วมกับบริษัทใหญ่ ส่วนบริษัทใหญ่มีผู้ถือหุ้นรวมกันห้าคนแต่ยังไงก็ขาดคุณไปไม่ได้คุณต้องเป็นหัวเรือใหญ่ที่จะเป็นคน เซ็นเอกสารหรืออนุมัติอะไรบางอย่างก็ขาดคุณไปไม่ได้และช่วงนี้คุณก็ต้องมีหน้าที่ต้องออกทำออกลุยออกรบหรือออกทำอะไรหรือคิดอะไรบางอย่างที่ต้องเริ่มลงทุนหรือเริ่มทำอะไรบางอย่างอยู่ดีหรือถ้าเกิดคุณมีอะไรบางอย่างที่คาราคาซังเกี่ยวกับเอกสารมันก็จะเป็นช่วงที่ต้องคิดต้องทำต้องลุยหรือต้องเซ็นเอกสารหรือทำอะไรบางอย่างนะครับนี่คือปัจจุบันไม่ว่าจะเป็น ปัจจุบันคืออะไรคือกรกฎาสิงหาแล้วก็กันยาอาจจะมีการเซ็นเอกสารหรือมีการลงทุนหรือมีการทำอะไรหรือต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่เกี่ยวกัน คิดวางระบบหรือทำอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับเอกสารเร็วๆนี้นะครับผมณช่วงนี้แล้วอย่างหนึ่งการคิดตัดสินใจหรือการวางแผนบางอย่าง แต่ก็ต้องอาศัยตัวคุณนั่นแหละ เพราะฉะนั้นคุณมีภาวะผู้นำเต็มที่ไม่ว่าสถานการณ์ของเศรษฐกิจหรืออะไรรุนแรงหรือเลวร้ายเต็มที่เท่าไหร่ คุณก็จะต้องเป็นผู้นำอยู่ดีเพราะฉะนั้นถามว่าต่อให้เศรษฐกิจเลวร้ายทุกคนยอมแพ้กันก็ตามแต่ราศีพิจิกอย่างคุณเนี่ย แพ้ไม่ได้ครับผมบอกเพราะว่าคุณสมมติว่าสถานการณ์ลูกน้องทำอะไรไม่ได้ยอมแพ้กันหมดสถานการณ์คนทำจิ๊บทำจ้อยยอมแพ้แต่ราศีพิจิกแพ้ไม่ได้ครับ มาดูใบต่อไป ใบนี้คือ The World The World เนี่ยเป็นไพ่ของอนาคตอนาคตอาจจะสักอีกสามปีอนาคตอีกสัก สองสาม เดือนอนาคตเมื่อไหร่ไม่รู้ แต่ผมจะบอกว่าอนาคตของชาวราศีพิจิกเนี่ย มีแนวโน้มที่จะสบายครับผม อาจจะถามว่าเหนื่อยไหมลำบากไหมมีปัญหาอะไรที่มันรุนแรงหรือว่าอาจจะต้องรับภาระอะไรอย่างนี้แต่ผมจะบอกเลยนะว่าไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของความสบายหรือความอุดมสุขอิสรภาพทางการเงินหรืออะไรต่างๆนานาที่ใครๆหลายคนฝันถึงบางคนอาจจะบอกว่าหกสิบแล้วเกษียณเรียบร้อยแล้วไม่ต้องคิดอะไรแล้วก็ใช่ หรือบางคนอาจจะคิดว่าถ้าถึงเวลาชีวิตอยู่ช่วงหนึ่งฉันจะไป ทำอะไรตามที่ฉันใฝ่ฝันก็ใช่หรืออย่างหนึ่งก็บอกว่าไม่ทำงานแล้วก็คืออีกหกสิบหรือสักอายุเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่จะไปทำสิ่งที่ตัวเองใฝ่ฝันก็ใช่หรือบางคนไปเที่ยวต่างประเทศก็ใช่เขาวางแผนไว้อยู่ตรงนี้สักระยะหนึ่งถามว่าแผนนี้จะสำเร็จไหม มันอาจจะไม่ใช่ชาวราศีพิจิกทุกคนแต่มันมีค่อนข้าง ความสำเร็จที่จะเป็นไปได้แบบนี้ที่ได้ไพ่ The World เนี่ยความอาจจะไปการไปเที่ยวรอบโลกก็ได้มันมีความประสบความสำเร็จที่ค่อนข้างสูง ที่ว่าใช้ชีวิตตามที่ตัวเองฝันก็คือ ไปใช้ชีวิตยังโลกใบใหม่ที่ตัวเองฝันถึงอาจจะแบบว่าบางคนยังลำบากยังงมคงอยู่เลยแต่ชาวราศีพิจิกก็ไป สบายไปใช้ชีวิตอย่างที่ตัวเองใฝ่ฝัน นะอายุเพราะใบนี้ใบสุดท้ายคืออนาคตก็คือต้องมีอายุหน่อยก็คือไม่ต้องทำงานอะไรแล้วบางคนอาจจะไปนั่งเลี้ยงหลานก็เป็นความสุขของเขานะหรือบางคนอาจจะไปทำอะไรที่ตัวเองอยากใฝ่ฝันถึงเพราะฉะนั้นหมายถึงว่าบั้นปลายชีวิตชาวราศีพิจิกจะสบายครับผม ก็คือมีความสุขตามอัตภาพของตัวเองนะครับผมบางคนกำเงินประมาณสักเอาสักยี่สิบสามสิบล้านเนี่ยก็ไปใช้ชีวิตตามอัตภาพแล้วหรือบางคนมีสักร้อยล้านพันล้านก็ได้เงินจากอะไรมาสักแห่งหนึ่งที่ทานเหนื่อยตัวเองเหนื่อยทำมาก็ไปมีชีวิตอย่างมีความสุขนะครับผมก็อนาคตก็เตรียมเฮได้เลยนะครับผมสำหรับชีวิตบั้นปลายแต่ว่ามันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้เหมือนกันถ้าเกิดเราไปทำอะไรบางอย่างหรือว่าดวงมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นะครับผม ก็แต่ยังไงชีวิตมันชนะน็อกน็อกนอนนอนมาให้เห็นก็คือว่าถ้าเกิดเราประคองชีวิตไปอย่างดีๆอย่างไม่ประมาทมันก็จะเป็นไพ่ใบนี้ได้นะครับผม ก็จบสำหรับสามใบ ก็คือการทำนายดวงชะตาชาวราศีพิจิกในเดือน สิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่ต้องการดูลายมือไพ่ยิปซีกับผมนะครับผม ก็ทักไลน์ดีทารัสสองห้าหกมานะครับผม T H A R U S H สองห้าหกมาใครที่ออกจากคลิปไปแล้วก็กดทักไลน์ดีทารัสสองห้าหก T H A R U S H สองห้าหกที่ผมทิ้งไว้อยู่ตรงด้านล่างคลิปที่ผมทิ้งไว้ด้านล่างคลิปใครที่ออกจากคลิปไปก็กดไปดูด้านล่างคลิปได้เลยที่ผมเขียนทารัสสองห้าหก ไอ ดี ที่ทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผมก็ช่องทางการติดต่อก็มีทารัสไลน์ดีทารัสสองห้าหกนะครับผมก็ทักเข้ามาได้นะครับผมก็ผมรับดูทางโทรไลน์นะครับผม ก็ผมมีดูอยู่สองแบบนะครับคือดูทาง ดู ไพ่ยิปซีกับดูลายมือนะครับผม ก็คือใครที่จะดูลายมือหรือดูไพ่ยิปซีก็ทักเข้ามา ผมมีดูสองแบบคือจะดูทั้งลายมือทั้งไพ่ยิปซีก็ได้หรือจะดูอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้จะดูลายมือหรือไพ่ยิปซีทั้งสองอย่างก็ได้หรือจะดูอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะครับผม นี่คือวิธีการดูทางออนไลน์ ก็ทักเข้ามาก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจะส่งรายละเอียดไปให้ก็วิธีการดูยังไงก็คือทักเข้ามาก่อนสวัสดีหรือว่ายังไงหรือจะสอบถามยังไงก็ได้ผมจะส่งรายละเอียดไปให้ก็ผมรับเป็นเพื่อนทุกคนนะครับผม นี่คือวิธีการดูทางออนไลน์ก็ดูทางโทรไลน์นั่นแหละครับ ก็สำหรับบางคนที่ทักเข้ามาหรือว่าทักรายละเอียดมาแล้วบางคนผมอาจจะโทรไปนะครับผมผมอาจจะโทรไปคุยกับคุณว่าดูยังไงดูยังไงบางคนอาจจะส่งข้อความไปหรือยังไงก็แล้วแต่ นะครับผมก็แล้วแต่ผมจะคิดหรือยังไงหรือจะสะดวก นะครับผมก็สำหรับ มันมีอีกดูอย่างหนึ่งคือดูที่สำนักงานนะครับผม ก็ดูแบบมันมีดูสองแบบนะครับผมที่สำนักงานก็จะมีดูแบบ วี ไอ พี กับดูแบบธรรมดาใครที่ต้องการดูแบบ วี ไอ พี ผมจะแจ้งก่อนนะครับว่า วี ไอ พี เนี่ยมันจะเป็นการดู แบบ ดูแบบไม่จำกัดเวลาไม่จำกัดคำถาม ส่วนดูแบบธรรมดาจะดูแบบจำกัดเวลาจำกัดคำถาม ก็ ใครที่ต้องการดูแบบ วี ไอ พี ผมจะแนะนำก่อนว่า ควรมีเวลามาอย่างน้อยสองชั่วโมงหรือถึงครึ่งวันหรืออาจจะมากกว่านั้นหรือน้อยกว่านั้นก็ได้ก็แล้วแต่อยู่แล้วแต่คำถามนะครับ ก็เตรียมคำถามมาให้เรียบร้อยหรือบางทีอาจจะมากเวลามากกว่านั้นหรือน้อยกว่านั้นยังไงก็แล้วแต่ก็คือมันเป็นต้องเป็นคำถามที่ Exclusive หรือต้องการเวลาปรึกษามากจริงๆหรือบางทีก็เป็นคำถามที่ต้องการพัฒนาธุรกิจแบบก้าวกระโดดจริงๆหรือบางทีก็เป็นคำถามที่ สำคัญหรือเรื่องเดือดร้อนหรือเร่งด่วนมากจริงๆนะครับผม ก็นี่คือแบบ วี ไอ พี แต่ วี ไอ พี เนี่ยผมว่า มันมีหลายท่านนะครับที่มาดูกับผมที่แบบ วี ไอ พี ไม่ว่าจะเป็นดารา มีผู้นำทางจิตวิญญาณมีละแล้วก็มี ซี อี โอ จากบริษัทชื่อดังแล้วก็มีผู้จัดการจากธนาคารชื่อดัง อ่าแล้วก็มีแม้แต่ช่างทำผมกับชาวนาก็มาดูกับผมมีคนทุกระดับชั้นมากมายนะครับมาดูกับผมเจ้าของห้างทองหรืออาคารตุกาจากต่างประเทศก็มาดูกับผมนะครับผม แล้วก็พวกที่เป็นแขกชาวต่างประเทศหลายหลายหลายประเทศผู้ พวกนักธุรกิจจากต่างประเทศหลายคนก็มาดูกับผมนะครับ ก็หลากหลายคนมากหลากหลายเชื้อชาติแล้วก็ หลากหลายชนชั้นก็มาดูกับผมที่เป็นแบบแขก วี ไอ พี ส่วนใหญ่ก็จะมีทั้งร่ำรวยมหาศาลหรือจะมีบางคนก็อาจจะยังไม่มีอะไรเลยก็มาดูกับผมก็ หลายคนนะครับที่มาดูแบบ วี ไอ พี กับผม ก็ ส่วน ดารานะครับอันนี้ผมขอสงวนชื่อฐานะสำหรับบางคนแล้วก็สงวนชื่อ ตำแหน่งของบางคนด้วยนะครับผม ก็ ดารานะครับที่มาดูกับผมเนี่ยคือแต่ก่อนเขาเป็นดาราเล่นเรื่องเล่นหนังจากจากวงวงแล้วคราวนี้เขามาปรึกษาว่า ก็เข้ามาปรึกษาผมว่าเขาจะทำยังไงต่อไป ผมก็เลยแนะนำว่าให้ไปทำธุรกิจเพิ่มนะครับผมธุรกิจอะไรก็ ก็แนะนำนะครับว่าให้ไปทำธุรกิจแต่ว่า เขาผมแนะนำให้เขาว่าเขาเป็นดาราต่อไปแต่ไม่ต้องออกจากการเป็นดาราถ้าทำธุรกิจรุ่งแล้วจะเป็นยังไงก็ ถ้าทำธุรกิจรุ่งแล้วเนี่ยก็ที่เหลือเนี่ยก็ค่อยไปคิดอีกทีตอนนี้เขาไปทำธุรกิจแบบที่เขาทำอยู่เขาก็ไปทำตอนนี้ทำธุรกิจ ควบคู่กับการเป็นดาราไปด้วยก็คือดาราก็ยังไม่ออกธุรกิจก็ยังทำอยู่แต่ก็ยังเล่นหนังอยู่นะครับผมก็ ประสบความสำเร็จไปแล้วแล้วส่วนอีกรายก็รู้สึกว่าเขาจะ เป็นช่างทำผมเป็นช่างทำผมตอนนี้ก็ ก่อนหน้านั้นเนี่ยเขายังไม่ได้เป็นช่างทำผมนะแต่ผมก็แบบเทรนให้เขาอะบอกว่าให้ไปทำอย่างนี้อย่างนี้แล้วคราวนี้ก็บอกว่าให้เขาเก็บเงินทำสะสมเงินทีคือผมแนะนำให้เขาเนี่ยเก็บเงินโดยการหักเงิน จากที่ตัวเองเนี่ย แบบได้รับเงินเดือนจากที่เขาไปทำงานพิเศษก่อน แล้วก็ก่อนที่เขาจะใช้อะไรแต่ละบาทแต่ละสตางค์เนี่ยให้หักกันไว้ก่อน แล้วคราวนี้ให้เขาไปอ่านหนังสือดีๆครับก็ประมาณนี้แต่ความจริงมันยังมีอีกหลายอย่างแหละแต่พูดตอนนี้อาจจะไม่ทันก็แนะนำให้เขาประมาณนี้ แล้วก็ตอนนี้ก็เขาก็เป็นเจ้าของร้านทำผม เองเรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้ก็เล่าให้ฟังคร่าวๆสำหรับคนที่มาดูแบบ วี ไอ พี ก็สำหรับใครที่ เห็นว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดถูกใจกดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่ ต้องการให้ผมส่งคลิปดีๆไปเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นคลิปดูลายมือคลิปทำนายราศีคลิป คลิปทำนายฝันแล้วก็คลิปดีๆอื่นๆอีกมากมายก็กด Subscribe กดติดตามก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดถูกใจให้ผม เป็นกำลังใจให้ด้วยเพิ่มเติมนะครับผมก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมธารัชรับดูลายมือผารหัสพันธุกรรมก็ขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ